ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอรายงาน การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนบ้านหนองหัวปวก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 ก่อนอื่นผมขอแนะนำโรงเรียนของผมก่อนครับ โรงเรียนบ้านหนองหัวปวก บริหารงานโดยนายพินโยแก้วแดง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูปฏิบัติงาน 14 คน ครูธุรการ 1 คน ภารโรง 1 คนครับ
ประสานสุนทรี
เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 166 คน นักเรียนกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาประจำปีการศึกษา 2565 คือน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 17 คนครับ เริ่มกันที่คุณครูมีการพัฒนาส่งเสริมเทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 สู่ระดับห้องเรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะและคุณลักษณะทั้ง 3R 8C ครับ คุณครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคนิค วิธีการการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทักษะ คุณลักษณะความสามารถตามบริบทของโรงเรียน โดยโรงเรียนของเรามีผู้อำนวยการที่ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนของนักเรียนมากครับ ท่านได้ออกแบบนวัตกรรม อ่านหนังสือวันละหน้า ภาษาอังกฤษวันละคำ คิดเลขวันละข้อ เพื่อมาใช้ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนครับ และโรงเรียนของเราก็มีคุณครูที่เก่งมาก ทุกท่านร่วมกันพัฒนาสื่อนวัตกรรม และหาเทคนิควิธีการต่างๆ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเต็มศักยภาพครับ ซึ่งจากการดำเนินงานไม่เพียงแต่น้องๆกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพัฒนานะครับ ผมเพื่อนๆ และน้องๆคนอื่นๆ ก็ได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยครับ คุณครูของผมมีการพัฒนาศักยภาพครูด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ครับ คุณครูสายสมรพันเชียง ครูสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และเป็นคุณครูรับผิดชอบกิจกรรมนี้ครับ คุณครูได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆ เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการขยายผลให้กับคณะคุณครูทุกท่านในโรงเรียน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในโรงเรียนของเราอย่างเต็มศักยภาพครับ คุณครูตินรติการสอนสุวรรณ เป็นคุณครูภาษาไทยที่ทำหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้นของน้องๆ สอนในรายวิชาภาษาไทยและรายวิชาอื่นๆด้วย คุณครูมีความสามารถหลากหลาย มีการอบรมพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วนำนวัตกรรมจากการอบรมมาใช้กับน้องๆ มีผลทำให้น้องๆอ่านออกเขียนได้ทุกคนครับ คุณครูบุญส่งนพการ คุณครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆ คุณครูมีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เพื่อเพิ่มแนวคิดวิธีการดีๆ มาใช้ในห้องเรียนของคุณครูครับ
ใช่
โรงเรียนของเรามีการส่งเสริมให้คุณครูและนักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อพัฒนาครูและนักเรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ครับ มีกิจกรรมลดเวลาเรียน และกิจกรรมชุมนุม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ และทักษะอาชีพที่ดี ที่สามารถมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ สุดท้ายนี้ทุกท่านคงจะอยากรู้จักผมแล้วใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมนายวุฒิชัยชาวบดุง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทำหน้าที่ประธานนักเรียน และประธานกลุ่มนักเรียนเยาวชนคนคุณธรรม ผมและทีมงานมีหน้าที่ช่วยคุณครูดูแลน้องๆ ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของโรงเรียนครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชม การนำเสนอรายงานการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ และทักษะแห่งศตวรรษที่ 11 ของโรงเรียนบ้านหนองหัวปวกทุกท่านครับ ขอบคุณครับ